สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปชมนักกีฏวิทยากับภารกิจในการค้นหายุงตัวเต็มวัยที่เป็นพาหะของโรคไข้มาลาเรียนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ ส่วนจะเป็นอย่างไรวิธีการไปรับชมกันครับ
อันนี้เป็นช่วงของการเตรียมเครื่องมือนะครับ เครื่องมือจับยุงอุปกรณ์จับยุงของเราก็จะมีอุณหภูมิตัวนี้ไว้จับเวลาจับความชื้นนะฮะอุณหภูมิความชื้น อุณหภูมิและความชื้นในห้วงเวลาแต่ละเวลาตั้งแต่6 โมงเย็นไปถึงเที่ยงคืนนะครับแต่ละชั่วโมงเราก็จะบันทึกผล ว่าช่วงเวลาที่เราจับยุงได้เนี่ยเป็นเวลา เป็นอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับในห้วงนั้นนะครับแล้วเราก็จะมีหลอด ทิ้วหลอดแก้วไว้ครอบเวลายุงมาเกาะนะครับเวลามาเกาะมากัดเรามาเกาะเราเนี่ยเราก็จะใช้ทิ้วตัวนี้ครอบยุง ครอบแล้วเราก็เก็บ ยุงนะครับใช้สำลีก็ได้ใช้มืออุดไว้ก็ได้แล้วเราก็เก็บใส่ในครับลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือเป็นชั่วโมงแรกเราก็จะเก็บไว้อย่างนี้ครับพอเราหมด1 ชั่วโมงเป็นชั่วโมงที่2เราก็ใช้ครับต่อไปในการเก็บตัวอย่างจนกว่าเราจะครบ6 ชั่วโมง วิธีการก็คือเราจะมีเก้าอี้นั่งล่อให้ยุงมากัดให้ยุงมาเกาะเราแล้วเราก็ครอบเก็บตัวอย่างไปนะครับเดี๋ยวเราจะมีการติดตั้ง light trap ก็คือตัวเป็นตัวที่ใช้ดูดยุงเป็นระบบใช้พัดลมดูดเข้า เดี๋ยวจะลองติดตั้งดูนะครับว่าวันนี้ light trap เราจะโอเคเหมือนทุกครั้งหรือเปล่า ก็อันนี้เขาเรียกว่ากับดักแสงไฟนะครับแล้วเดี๋ยวกับดักแสงไฟตัวนี้จะเป็นตัวกับดักยุงชนิดหนึ่ง
เรียกว่า light trap
เรียกว่า light trap นะครับทีนี้เดี๋ยวเวลาเราเสียบไว้อย่างนี้ตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงคืนเนี่ยเดี๋ยวยุงอ่ะ จะบินเข้ามาตามแสงไฟแล้วจะถูกพัดลมเนี่ยดูดเข้ามาอยู่ที่ถุงมุ้งเนี่ยแล้วเดี๋ยวเวลาเราพอเวลาเราถึงเที่ยงคืนเวลาเรากลับปั๊บเราก็ปิด ตัว light trap ตัวนี้แล้วเราก็เก็บ ยุงไป เก็บยุงในถุงนี้ไปเพื่อที่เราจะเอาไปจำแนกยุงว่าเราได้ยุงอะไรมาบ้าง แมลงอะไรมาบ้างในคืนนี้ครับก็เดี๋ยวก็ลองดูว่าคืนนี้เราจะได้อะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติภารกิจในการค้นหายุงตัวเต็มวัยนะครับ หรือว่าการจับยุงก้นปล่องนั่นเองนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เริ่มปฏิบัติงานกันแล้วตามภาพนี้เลยครับ
นี่มันแรงกว่าวันเมื่อกี้ เราดูก็สิ มันเกาะเขาให้มันเกาะนิ่งเลย
คุณผู้ชมครับ อีกจุดหนึ่งครับที่เจ้าหน้าที่กำลังนั่งจับยุงที่เป็นพาหะก็คือยุงก้นปล่องนะครับ ว่าวิธีการเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
นี่เราก็มาเข้าสู่ part กลางคืนกันแล้วนะครับมานั่งล่อยุง
อืม
หรือจับยุงตัวเต็มวัย ยุงตัวแก่นะครับยุงก้นปล่องนะครับมาจับยุงก้นปล่อง
ครับ
เราก็เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์เราก่อนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าครับใส่ยุงนะครับครับใส่ยุงของเราก็จะเป็น
ครับ อืม
อันนี้จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกานะครับอันนี้คือตั้งแต่1ชั่วโมงแรกนี่ชั่วโมงที่2ชั่วโมงที่3ชั่วโมงที่4ชั่วโมงที่5และชั่วโมงที่6เราจะจับยุง ด้วยกันตั้งแต่6โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ครับ อืม
โดยชั่วโมงละ50นาทีพัก10นาทีเพื่อได้ผ่อนคลายอิริยาบถพักก็คือพัก10นาทีต่อ1ชั่วโมงนะครับ
อืม ครับ
เราก็จับวิธีการก็คือเราจะใช้ คนนั่งเป็นเหยื่อล่อ
นั่งเป็นเหยื่อล่อ อืม
ครับ นี่อย่างนี้คือเราได้ยุงแล้ว
อืม
เราได้ยุงแล้ว1ตัวเราก็เก็บใส่ครับไว้อย่างนี้
อืม
ก็คืนนี้ถ้าคืนนี้ได้ยุงเยอะเราอาจจะได้ยุงเต็มครับไปเลยกลับไปดูพรุ่งนี้เช้าว่าเราได้ยุงอะไรมาบ้างในคืนนี้
อืม คือในครับอย่างในครับอันนี้เนี่ยที่เราได้ยุงแล้วตอนนี้แต่ว่า เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยุงอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราต้องไปดูที่ใต้กล้องอีกทีหนึ่งว่าเป็นยุงอะไร
อืม อ๋อได้อีกแล้ว
อันนี้คือเราอันนี้คือถ้า
คุณผู้ชมโอ้โหนะตอนนี้นะครับก็ หลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับจับได้
แต่ถ้าจาก ประสบการณ์หรือที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเป็นช่วงเวลาหัวค่ำอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยุงแม่ไก่
อืม
นะครับจะเป็นยุงรำคาญ
อืม
นะครับเป็นยุงแม่ไก่ก่อนช่วงหัวค่ำ ช่วง6 โมงถึง1 ทุ่มหรือทุ่มกว่าๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นในเรื่องของยุงแม่ไก่เยอะมากนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าคืนนี้เราจะได้ยุงอะไรบ้าง
อ่ะ
เราจะได้ยุงก้นปล่องหรือเปล่า
จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าคืนนี้เดี๋ยวต้องลองดู
นะ เดี๋ยวต้องดูต้องรอดูกัน
ครับต้องลองดู
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรารอติดตามไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับผมก็จับยุงได้1ตัวก็เลยต้องเปลี่ยนครับเป็นครับที่2แล้วนะครับ เป็น นี่เวลาจับมันก็ใส่อย่างนี้นะ โอเค นี่คือช่วงเวลาที่2ก็คือ1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับอันนี้
ผมลองบ้างครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ยุงหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะได้ไม่ได้
นี่มาก็อีกแล้วนี่
คุณผู้ชมครับ ขณะนี้ก็เวลาจะเที่ยงคืนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติภารกิจตามล่าหายุงก้นปล่องกันอยู่
โอ้มาก
เป็นไงบ้างครับพี่
ครับได้ยุงเยอะพอสมควรครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำยุงที่จับได้คืนนี้ไปคัดแยก
อืม ครับ
ไปดูว่าเป็นยุงชนิดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ช่วงสายก็จะได้ดูว่าเป็นยุงอะไรนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็ยังจับอีก1
อืม
คืนเดี๋ยวรวม2 คืนแล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะได้ยุงจำนวนเท่าไหร่ภายใน2 คืน
วิธีในการคัดแยกเราคัดแยกยังไงครับเวลาที่ไป นำยุงที่เราจับได้ตรงนี้ไปเนี่ย
เราต้องไปคัดแยกดูที่กล้อง stereo microscope นะครับก็คือกล้องดูยุงของเรานะครับว่ายุงที่ได้ไปเนี่ยมียุงกี่ประเภทมีกี่ชนิดชนิดอะไรบ้าง
ครับ
อย่างนั้นนะครับแล้วก็จำนวนกี่ตัวในภาพรวมอย่างเช่นถ้าคืนนี้ได้ยุง50ตัวจำแนกมาว่าเป็นยุงอะไรบ้าง
ครับ
เป็นยุงแม่ไก่กี่ตัวเป็นยุงก้นปล่องกี่ตัวอย่างนี้ครับเป็นยุงลายกี่ตัวหรือว่าไม่มียุงลายเลยเพราะยุงลายก็ไม่ได้หากินกลางคืนก็เดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้อีกทีครับ
ต้องดูในการในวันพรุ่งนี้อีกที
ครับ
นะครับวันนี้ภารกิจก็เดี๋ยวพอถึงเวลาเที่ยงคืนเนาะของวันนี้นะซึ่งก็ใกล้แล้วแหละนะครับก็จะสิ้นสุดภารกิจในการตามล่าหายุงก้นปล่องในคืนวันนี้
ใช่ครับ ครับ
นะครับคืนพรุ่งนี้ก็ว่ากันต่อ
ใช่
ได้มากน้อยเป็นยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้คงจะได้ดูนะครับวันนี้หมดเวลาต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนลากันไปด้วยค่ำคืนแบบนี้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ